โปรแกรมฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ ค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน เจ็ด คู่นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยไปสรุปผลงานสักหน่อยละกันนะครับ เมื่อวานที่ให้กันไว้นะครับ เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับกับไบรตัน คู่นี้เหลาร้อยหลาไปกับลิเวอร์พูลนะครับที่เมตรครึ่ง กำแพงเต็มเนี่ยไม่ผ่านนะครับ แต่ตอนทางด้านของไบรตันนำไปเนี่ยใส่ลิเวอร์พูลเพิ่มไปอีกนะครับ ก็ถือว่าทำกำไรกันได้พอสมควรนะครับลิเวอร์พูลก็พลิกมาชนะทางด้านของไบรตันไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งมายิงช่วงครึ่งหลังเลยครับ แก้เกมดีเหลือเกินนะครับอาร์เน่สล็อตนะครับแล้วก็กลับไปขึ้นไปเป็นจ่าฝูง เพราะว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับบุกไปเยือนบอร์นมัธเนี่ยแพ้สองประตูต่อหนึ่ง แฟนหงหนาวเหน็บอีกเช่นเคยครับเข้าหน้าหนาวแบบนี้แล้วอย่าลืมเสื้อกันหนาวกันด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของลิเวอร์พูลแล้วก็ เอฟ ซี ของเหลาร้อยหลาด้วยนะครับวันนี้มาตามกันต่อครับค่ำคืนนี้มีมาฝากกันเจ็ดคู่นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทางด้านของสเปอร์นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของแอสตันวิลล่าในคู่แรกสามทุ่มตรงนะครับคู่สองแมนยูเจอเชลซีครับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแบบนี้นะครับทายสกอร์กันเข้ามาได้เลยนะครับทายถูกรับสามร้อยเหมือนเดิมนะครับกติกาง่ายๆครับคอมเมนต์กันมาด้านล่างติด แฮชแท็กเหลาร้อยหลาแคปหน้าจอส่งหลักฐานกันได้ที่ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับมาร่วมสนุกกันเยอะๆด้วยนะครับเมื่อวานใครทายถูกมารับรางวัลด้วยนะครับรางวัลยังเหลืออีกเพียบเลยนะครับแจกไม่อั้นครับสำหรับทางด้านของเหลาร้อยหลานะครับของคู่พรีเมียร์ลีกนะครับทางด้านของกันโชเซียอิตาลีเก็บมาสามคู่เอ่อเก็บมาสองคู่นะครับนาโปลีเจออาตาลันตาคู่ใหญ่เหมือนกันนะครับเตะหกโมงครึ่งแล้วก็คู่ดึกนะครับตีสองสี่สิบห้าอินเตอร์มิลานเจอ เอ ซี เวนิชนะครับลาลิก้าสเปนน่าจับทีเดียวนะครับวันนี้ราศีจับทีเดียวสำหรับแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านรับการเยือนของลาสพามาสองทุ่มตรงนะครับบาซ่าเจอเอสปันยอนครับสี่ทุ่มสิบห้าแล้วก็คู่ตีสามตรงแอคติฟบิลเบาเจอริวเบติสนะครับน่ากดกันทั้งนั้นเลยนะครับแต่ละคู่นะครับจัดกันมาให้เจ็ดคู่ค่ำคืนนี้นะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านรับการเยือนของแอสตันวิลล่าวันนี้ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมอากาศดีครับท้องฟ้าแจ่มใสเลยแดดเปรี้ยงปร้างเตะสามทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับคู่นี้หกนัดหลังเจอกันผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาคนละสามนัด ผลงานฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าครับบุกมาชนะสเปอร์ได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งในบ้านของสเปอร์บ้านวิลล่าเนี่ยสเปอร์ไปเอาคืนมาได้ครับชนะไป สี่ศูนย์ นะครับในตารางคะแนนครับแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่สี่นะครับเก้านัดสิบแปดคะแนนสเปอร์อยู่อันดับที่เก้าครับเก้านัดสิบสามคะแนนห่างกันห้าคะแนนผลงานล่าสุดของทั้งคู่สเปอร์หกนัดหลังชนะสี่แพ้ไปสองนัดล่าสุดชนะทางด้านของแมนซิตี้ครับในลีกคัพ สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นไปเยือนคริสตัลพาเลซแพ้ หนึ่งศูนย์ ครับในบ้านสามนัดหลังชนะรวด ชนะอักมา หนึ่งศูนย์ ชนะเวสต์แฮม สี่หนึ่ง นะครับยิงได้ทุกนัดสำหรับทางด้านของแอสตันวิลล่าบ้างครับ หก นัดหลังชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง นัด นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซในลีกคัพนะครับ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เกมเยือนนัดล่าสุดไปเยือนฟูลแลมชนะได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ เก็บคะแนนกับพรีเมียร์ลีกได้ต่อเนื่อง แล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยผลงานดีเลยนะครับ เกมเยือน หก นัดหลังแอสตันวิลล่าชนะถึง ห้า นัดครับ เสมอไป หนึ่ง นัด ยิงทุกนัดนะครับ ไม่ต่ำกว่า สอง ลูก ทางด้านของสเปอร์ในบ้านเนี่ยชนะมา ห้า นัดติดแล้วนะครับฟอร์มดีจริงๆครับ ยิงเยอะเช่นกันนะครับ มาดูสถิติการเข้าทำกันสักหน่อยครับ สเปอร์เข้าทำไป สองร้อยสิบเก้า ครั้ง ยิงตรงกรอบไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอกาสเข้าทำในกรอบเขตโทษ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเยอะกว่าแอสตันวิลล่ามากทีเดียวนะครับ แอสตันวิลล่า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้งครับ ตรงกรอบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสเข้าทำกรอบเขตโทษเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผ่านบอลแม่นยำ สเปอร์แม่นยำกว่านะครับที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แอสตันวิลล่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครองบอลทางด้านของสเปอร์ก็ถือว่าดูดีกว่านะครับสำหรับสถิติ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แอสตันวิลล่าก็เกิน ห้าสิบ อยู่นะครับ คู่นี้สกอร์สูง สอง ลูกครึ่งเกินทั้งคู่นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์ ทางด้านของแอสตันวิลล่าอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คมเหมือนกันทั้งคู่นะครับสำหรับทางด้านของนัดหน้านะครับเตะบอลทั่วยุโรปกันทั้งคู่นะครับ ทางด้านของสเปอร์ไปเยือนกาลาตาสราย แอสตันวิลล่าไปเยือนคลับบรูชนะครับ ไม่ได้เป็นงานหนักอะไรมากมายนะครับสำหรับทางด้านของสเปอร์แล้วก็แอสตันวิลล่านะครับ ไปดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นตัวจริงของทั้งคู่วันนี้การจัดทัพนะครับ ทางด้านของสเปอร์จัดมาในรูปแบบ สี่สามสาม ครับ แล้วก็อาจจะได้ซอนฮงมินนะครับ กลับมาลงสนาม หน้าเป้าเป็นโซลังเก้ครับ แล้วก็ทางด้านขวาเป็นทางด้านของเบรนแดนจอห์นสันนะครับ เกมในแดนกลางมีบิซูมาเมดิสันนะครับ คูลูเซฟสกี้ ก็ถือว่าครบตรงตามปกเลยทีเดียวนะครับ แอสตันวิลล่า สี่สองสามหนึ่ง ครับ หน้าเป้าจอห์นดูแลนนะครับ ทางด้านขวาจอห์นแม็กกิน จาคอบแรมซี่เป็น playmaker นะครับ มอร์แกนโรเจอร์อยู่ทางด้านซ้าย โยริเตเลมองยังจับคู่กับโอนาน่าได้เหมือนเดิมนะครับ ในแดนกลางรับ ตัวเล่นบาดเจ็บวันนี้ทางด้านของสเปอร์ลูกทีมของอังเก้เนี่ย อาจจะได้รับข่าวดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟานเดอร์เฟนนะครับที่หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับ ซอนฮงมินก็หายเจ็บกลับมาแล้วอาจจะได้ลงตัวจริงด้วยในวันนี้ครับ กำแพงเจ้าบ้านเปิดครึ่งเมตรนะครับ ถือว่าขาดทีเดียวนะครับ วัดใจกับโต๊ะเลยทีเดียวนะครับ น้ำเท่ากันที่ลบสิบครับ คู่นี้เนี่ย ออกได้สามหน้าครับ แต่เหล่าระหลายังมองที่สิงห์พยองแอสตันวิลล่าวันนี้ถ้าไม่หลุดนะครับ น่าจะยันเสมอได้จัดกันไปกับทีมเยือนแอสตันวิลล่าครับพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่ครับ เตะกันห้าทุ่มครึ่งนะครับ เป็นทางด้านของแมนยูครับ เปิดบ้านรับการเยือนของเชลซีเพื่อนรักนะครับ โอลด์แทรฟฟอร์ดวันนี้อากาศดีครับ สิบสอง องศาเย็นสบายครับ คู่นี้เจอกันมา หก นัดหลัง แมนยูชนะไป สอง เสมอไป สาม นะครับ เชลซีชนะได้ หนึ่ง นัด บ้านใครบ้านมันนะครับ ช่วงหลังที่ผ่านมา นัดล่าสุดเป็นทางด้านของเชลซีครับ เฉือนชนะไปได้ สี่สาม ในบ้านของตัวเองนะครับ มาแซงในช่วงครึ่งหลังเลยนะครับฤดูกาลที่แล้วบ้านแมนยูล่าสุด สอง นัดเนี่ยแมนยูชนะทั้งคู่นะครับ สองหนึ่ง สี่หนึ่ง เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าสนุกครับคู่นี้ในตารางคะแนนครับเชลซีอันดับหก เก้านัดสิบเจ็ดคะแนนแมนยูอันดับที่สิบสามนะครับเก้านัดสิบเอ็ดคะแนน ผลงานหกนัดหลังของทั้งคู่ครับแมนยูก็เพิ่งจะชนะเลสเตอร์มาในลีกคัพ ห้าสอง ครับภายใต้การคุมทีมของรุดฟานิโตรอยนะครับก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนเวสต์แฮมแพ้ สองหนึ่ง ครับเสมอเฟเนบาเช่ในการไปเยือนนะครับทางด้านของเชลซีหกนัดหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนัดล่าสุดไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับแพ้ตกรอบลีกคัพไป สองศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่ง ไปเยือนพานาธิไนกอสเนี่ยชนะได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับในบ้านแมนยูสองนัดล่าสุดชนะรวดนะครับ ทางด้านของเชลซีเกมเยือนสามนัดหลังแพ้ไปสองชนะหนึ่งนัดพรีเมียร์ลีกสามนัดล่าสุดนะครับ แพ้ไปหนึ่งนัดชนะสองนัดสำหรับทางด้านของเชลซีมาดูสถิติกันสักหน่อยครับคู่นี้โอกาสเข้าทำเยอะมากนะครับแมนยูสองร้อยสามสิบเก้าครั้งยิงนกตกปลาไปเยอะนะครับตรงกรอบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เชลซีสองร้อยยี่สิบแปดครั้งตรงกรอบไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสเข้าทำในกรอบเขตโทษ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แมนยูนะครับเชลซีเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับความแม่นความแม่นยำในการผ่านบอลแมนยูแปดสิบหกเชลซีแปดสิบแปดนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับการครองบอลเนี่ยเชลซีเหนือกว่าครับสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแมนยูอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคู่นี้สกอร์สูงก็น่าสนนะครับสองลูกครึ่งผ่านกันเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะครับนัดหน้าครับแมนยูต้องเจอกับ พี เอ โอ เค ครับเปิดบ้านรับนะครับหลังจากนั้นก็ต้องเปิดบ้านรับการไปเยือนของเลสเตอร์อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ไปเยือนอิปสวิชทาวน์เป็นนัดที่อาโมริมกลับมา คุมทีมนะครับเข้ารับตำแหน่ง โค้ชเฮดโค้ชนะครับทางด้านของเชลซีนะครับนัดหน้าเนี่ยต้องเจอกับทางด้านของโนอานะครับแล้วก็เปิดบ้านรับอาร์เซนอลไปเยือนเลสเตอร์นะครับ งานไม่หนักเท่าที่ควรนะครับสำหรับทางด้านของเชลซีมีแค่แมนยูกับอาร์เซนอลเท่านั้นนะครับไปดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของรุดฟานิโตรอยนะครับวันนี้จัดทัพกันมา ค่อนข้างที่จะ กลับมาสู่เดิมนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับหน้าเป้าใช้ฮอยลุนครับวันนี้ลงสนามแล้วนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริง บูโน่เฟอร์นันเดสเป็น playmaker ครับด้านซ้ายแรดฟอร์ดด้านขวากานาโชคู่กลางคาเซมิโลยืนคู่กับอูกาเต้นะครับเกมรับมีลาตาโลมาทางด้านของลิซโดมาติเนสครับ เดลิกนะครับทางด้านขวามาชาลาอุยทางด้านซ้ายดานโลนะครับ เชลซีครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันครับจับชนวัดน้ำเลยนะครับคู่นี้หน้าเป้าแจ็คสันเหมือนเดิมครับจอมคอนเทนต์อยู่แล้วโคพาเมอร์เป็น playmaker นะครับมาดูเอเก้ทางด้านขวาทางด้านซ้ายเนโต้ เกมกลางรับมีลาเวียนะครับยืนคู่กับชัยเซโด เกมรับแดนหลังนะครับเซนเตอร์โฟฟาน่ายืนคู่กับโควิลนะครับทางด้านขวาลิสเจมทางด้านซ้ายคูคูเรย่านะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บทางด้านของแมนยูแม็กควาโยโรไมนูนะครับ ที่หายเจ็บกลับมาแล้วรอเช็คอาการบาดเจ็บเมสันเมาส์ลุคชอแอนโทนีมาลาเซีย ลูกทีมของมาเลสกาบ้างนะครับตัวเล่นบาดเจ็บจาดอนซานโชนะครับแคลรี่แมนที่เหลืออยู่กันครบนะครับจัดได้ถึงสามทีมนะครับสำหรับทางด้านของเชลซีครับกำแพงคู่นี้แมนยูเปิดกำแพงเท่านะครับวัดใจกันเลยพี่ชอบฝั่งไหนพี่พี่ชอบฝั่งไหนไปฝั่งนั้นเลยได้เลยนะครับแต่ก็ยังมองอาจจะเสมอนะครับสำหรับคู่นี้เพื่อนรักไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับพี่พี่คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาลุ้นสามร้อยบาทกับเราได้นะครับ คอมเมนต์มาด้านล่างอย่าลืมติดแฮชแท็กเหลาร้อยหลาด้วยนะครับคู่นี้ขอเก็บไว้เป็นจานเด็ดแล้วกันนะครับพี่ท่านไหนอยากรู้ว่าเหลาไปฝั่งไหนจัดกันมาได้ที่ เอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับไปต่อกันที่กันโชเซอาอิตาลีกันบ้างครับคู่เตะเร็ว หกโมงครึ่งครับวันนี้นาโปลีเปิดบ้านรับการเยือนของอาตาลันตานะครับ อากาศดีเลยครับค่อนข้างจะอบอุ่นสักหน่อยครับยี่สิบองศาคู่นี้เจอกันมาหกครั้งนาโปลีชนะไปสี่ครับอาตาลันตาชนะไปสองครั้งฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยบ้านนาโปลีอาตาลันตาบุกมาชนะได้ สามศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นนาโปลีบุกไปเยือนอาตาลันตาชนะได้ สองหนึ่ง ครับสามนัดในบ้านนาโปลีนาโปลีชนะได้แค่นัดเดียวครับอาตาลันตาชนะไปสองนัดยิงสามประตูทั้งสองนัดด้วยนะครับในนัดที่ชนะในตารางคะแนนนาโปลีนำจ่าฝูงครับทิ้งอินเตอร์สี่แต้มอาตาลันตาอันดับสาม มีสิบเก้าคะแนนนะครับกันโชซีอาผ่านไปแล้วสิบนัด ผลงานหกนัดหลังของนาโปลีครับชนะรวดมาหกนัดนะครับเสียไปแค่หนึ่งประตูเท่านั้นครับสุดยอดมากครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนมิลานครับชนะได้ สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะเลเช่ไป หนึ่งศูนย์ ทางด้านของอาตาลันตาครับฟอร์มก็ดูดีทีเดียวนะครับหกนัดหลังชนะห้าเสมอหนึ่ง สองนัดล่าสุดในบ้านเนี่ยชนะรวดนะครับชนะมอนซ่า สองศูนย์ ชนะเวโรนา หกหนึ่ง เจอเซลติกเสมอ ศูนย์ศูนย์ ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเกมเยือนสองนัดเนี่ยเก็บคลีนชีทได้ด้วยนะครับชนะชัคตาโดเนตชนะเวเนเซีย สองศูนย์ มาดูสถิติกันบ้างครับโอกาสเข้าทำนะครับนาโปลีหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดครั้งตรงกรอบแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับออกนอกกรอบไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในกรอบเขตโทษใน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทางด้านของอาตาลันตาครับสองร้อยสิบเจ็ดครั้งยิงตรงกรอบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับออกนอกกรอบไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสเข้าทำในกรอบเขตโทษเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับความแม่นยำในการผ่านบอลทางด้านของนาโปลี แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอาตาลันตา แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับครองบอลเนี่ยนับอาตาลันตาเหนือกว่านะครับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวสกอร์สูงคู่นี้ไม่น่าจะสูงนะครับทางด้านของนาโปลีอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสองจุดห้า ลูกเนี่ย ทางด้านของอาตาลันตาอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นัดหน้านาโปลีเจออินเตอร์ครับอาตาลันตาไปเยือนสตุตการ์ดนะครับก็ถือว่ามีนัดกลางสัปดาห์รออยู่ด้วยนะครับสำหรับทางด้านของอาตาลันตานัดเกมหนักทั้งคู่เลยนะครับคู่นี้ไปดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยละกันนะครับนาโปลีรูปแบบทัพวันนี้ครับมาในรูปแบบ สี่สามสาม นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลูกากูคาลัสเคเลียนะครับโปลิตาโนเป็นเกมรุกนะครับ สามตัวหน้าเลยเกมในแดนกลางมีกิลมอร์แม็กโทมิเน่ครับแล้วก็ทางด้านของอากุยซ่านะครับ ตัวจริงลงกันครบครับในแผงเกมรุกอาตาลันตา สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับหลังสามตัวเท่านั้นครับ เดมซิตี้นะครับเฮเลนทางด้านของโคลาซิกอ่าโคลาซิเนกนะครับในแผงเซนเตอร์สามตัวนะครับเกมรุกเนี่ยขนกันมาเพียบครับไม่ว่าจะเป็นเลเตกุยนะครับคาเตเลนะครับรวมถึงทางด้านของลุกแมนนะครับเกมในแดนกลางคู่กลางเนี่ยเป็นเดอลูนนะครับเอนเดอร์สันลาเกลี่นะครับเบลาโนวานะครับอยู่กันครบเลยครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งคู่ครับทางด้านของนาโปลีลูกทีมของคอนเต้นะครับขาดโรบอตก้ากับทางด้านของสปินาโซล่านะครับตัวหลักอีกสองคนที่เจ็บไปอาตาลันต้าครับขาดสกาวินี่นะครับสกามาก้าก็ถือว่าขาดตัวหลักไปสองตัวเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของอาตาลันต้าตัวพี่เกมทางด้านของนาโปลีก็ยังพอมีดีอยู่บ้างนะครับกำแพงคู่นี้นาโปลีเปิดกำแพงมาเกือบครึ่งเมตรนะครับก็ถือว่าน้ำขาวๆสวยๆเลยอาจจะมีเฉือนครับแฮนดิแคปมองอย่างนั้นเหลาร้อยหลาก็มองอย่างนั้นเช่นกันครับอาตาลันต้าถึงแม้ว่าวันนี้มาเนี่ยรูปเกมรวมถึงตัวผู้เล่นนะครับจัดทัพกันมาแบบอัดแน่นกันมาเลยทีเดียวนะครับแต่คู่นี้สนุกแน่นอนครับติดตามกันได้ครับหกโมงครึ่งเองนะครับที่เตะกันคู่นี้ขอไปกับนาโปลีละกันนะครับรอลุ้นเฉือนถึงแม้ว่าจะเปิดกำแพงมาไม่ขาดเท่าไหร่นะครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับกันโชเซียอิตาลีครับคู่ดึกนะครับตีสองสี่สิบห้านาทีอินเตอร์มิลานเจอเวเนเซียที่สตาดิโอกูเซเป้มาซ่าอากาศดีครับสิบสี่องศาเท่านั้นคู่นี้เพิ่งเจอกันมาไม่กี่ครั้งนะครับสี่ครั้งเท่านั้นนะครับที่เจอกันนะครับเป็นทางด้านของอินเตอร์ชนะไปสามนัดเสมอกันหนึ่งนัดชนะไม่ขาดด้วยนะครับสำหรับทางด้านของอินเตอร์กับเวเนเซียนัดล่าสุดอินเตอร์ชนะไป สองหนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบสองนะครับเจอกันในการโชว์ ซี อาร์ นะครับในตารางคะแนนวันนี้อินเตอร์อันดับสองครับจะเป็นตาอยู่หรือไม่นะครับนาโปลีเจออาตาลันต้าเนี่ยตัดแต้มกันเองอินเตอร์จำเป็นต้องมีสามแต้มนะครับวันนี้เพื่อที่จะขยับเข้าใกล้นาโปลีนะครับเวเนเซียอันดับสิบแปดนะครับสิบนัดมีแค่แปดคะแนนเท่านั้นผลงานหกด้านหลังของอินเตอร์ครับฟอร์มดีเหลือเกินนะครับช่วงนี้ยิงทุกนัดนัดล่าสุดบุกไปชนะเอมโปลีถึง สามศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเสมอยูเว่ สี่สี่ ครับในแชมเปี้ยนส์ลีกบุกชนะยังสบอยไป หนึ่งศูนย์ หก นัดหลังชนะถึงห้านัดครับเสมอไปหนึ่งนัดเวเนเซียหกนัดหลังครับฟอร์มดีขึ้นมานะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะอูดิเนเซ่ไป สามสอง หก นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะครับ ผลงานเกมเยือนเวเนเซียยังไม่ชนะใครนะครับหกนัดหลังทางด้านของอินเตอร์ในบ้านเนี่ยแพ้แค่เอซีมิลานนัดเดียวครับที่เหลือเก็บชัยชนะได้ถึงสี่นัดมาดูการเข้าทำกันบ้างครับสถิติการเข้าทำนะครับอินเตอร์สองร้อยสิบห้าครั้งตรงกรอบไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับเวเนเซียเลยนะครับแต่เวเนเซียเนี่ยบุกทำเกมได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าครั้งเท่านั้นเองนะครับ ในกรอบเขตโทษอินเตอร์ดูดีกว่าครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าเยอะทีเดียวเวเนเซีย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับความแม่นยำในการผ่านบอลครับอินเตอร์แม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวเนเซีย แปดสิบเอ็ด เอ็ดเปอร์เซ็นต์ การครองบอลก็อินเตอร์เหนือกว่านะครับสกอร์สูงคู่นี้น่าสนใจนะครับสองลูกครึ่งผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันทั้งคู่นะครับ นัดหน้าอินเตอร์เจออาร์เซนอลนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเวเนเซียเจอปาม่านะครับก็ถือว่างานไม่ยากเท่าไหร่นะครับกลางสัปดาห์ไม่มีเตะด้วยนะครับใส่เต็มที่แน่นอนสำหรับเวเนเซียอินเตอร์ยังมีนัดกลางสัปดาห์ครับที่ต้องพะวงอยู่นะครับ มาดูการจัดทัพกันสักหน่อยแล้วกันนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับก็ยังขนตัวจริงลงกันอยู่นะครับมาในรูปแบบ สาม ห้า สองนะครับเกมรุกลาตาโรมาติเนสยืนคู่กับตูรามนะครับในแดนกลางอัดมาห้าคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแอสลานี่นะครับบาเบล่ารวมถึงทางด้านของเฟสติอ่าเฟสติซี่นะครับดาเมียนฟูลแบ็กรวมถึงดีมาโก้ด้วยนะครับเวเนเซียสาม ห้า สองจับชนเลยนะครับไม่กลัวนะครับสำหรับทางด้านของเวเนเซียวันนี้แต่ยืนจริงๆแล้วอาจจะเป็นทางด้านของ ห้า สาม สอง มากกว่านะครับอัดแน่นในเกมรับอยู่แล้วครับตัวเล่นบาดเจ็บวันนี้ลูกทีมของอินซากิไม่มีอาเชบี้นะครับคานาโฮกูเหมือนเดิมแล้วก็อากุสโตสามตัวหลักที่เจ็บไปเวเนเซียเจ็บไปสองคนนะครับที่เหลือก็ยังอยู่กันครบกำแพงเป็นทางด้านของอินเตอร์ครับสองเมตรเต็มๆ ถือว่าสูงทีเดียวนะครับแล้วก็มีเกมนัดที่ต้องเจอกับอาร์เซนอลพะวงอยู่ด้วยนัดนี้ก็ยังเลือกที่อินเตอร์ครับงูใหญ่วันนี้โอ้ซ้อมเกมรุกละกันนะครับไปกับอินเตอร์มิลานครับความสูงสองเมตรครับไปต่อกันที่ลาลิก้าของสเปนกันบ้างครับตราหมีแอตเลติโกมาดริดวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของลาสพามัสนะครับเตะกันสองทุ่มตรงคู่นี้เจอกันมาหกครั้งหลังนะครับตราหมีแอตเลติโกมาดริดชนะไปสี่ครั้งลาสพามัสชนะไปสองครั้งนัดล่าสุดเล่นในบ้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับเจ้าบ้านชนะไปถึง ห้าศูนย์ นะครับชนะขาดทีเดียวครับสองนัดล่าสุด ห้าศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ สำหรับแอตเลติโกมาดริดเจอลาสพามัสนะครับ ในตารางคะแนนครับแอตเลติโกมาดริด อยู่อันดับที่ห้านะครับสิบเอ็ดนัดยี่สิบคะแนนตามหลังโอซาซูน่าแต้มเดียวครับลาสพามัสอันดับสิบแปด สิบเอ็ดนัดมีเก้าคะแนนนะครับนำหน้าริวบายาโดลิดอยู่หนึ่งคะแนนตามหลังเอสปันยอนหนึ่งคะแนนครับจำเป็นต้องมีแต้มเหมือนกันที่จะ หนี โซนตกชั้นนะครับ ผลงานกันบ้างครับเพิ่งจะเตะบอลถ้วยกันมานะครับในโคปาเดเลก็สามารถเอาชนะคู่แข่งมาได้ทั้งคู่นะครับ สถิติหกนัดหลังตราหมีแอตเลติโกมาดริดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะไปแค่สองนัดเท่านั้นนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปสามลาสพามัสหกนัดหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนัดน่าสนใจทีเดียวครับสองนัดล่าสุดของลาสพามัสในลาลิก้าเนี่ยชนะกิโรนา หนึ่งศูนย์ นะครับไปเยือนบาเลนเซียชนะได้ สองสาม นะครับ ก็ถือว่ามีทีเด็ดอยู่นะครับมาดูความแม่นยำกันบ้างครับผลงานของแอตเลติโกมาดริดนะครับในการเข้าทำหนึ่งร้อยแปดสิบแปดครั้งยิงตรงกรอบไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสเข้าทำในกรอบเขตโทษ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับลาสพามัสอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครั้ง ยิงแม่นกว่านะครับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับความแม่นยำในการผ่านบอลคู่นี้เท่ากันที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับครองบอลลาสพามัสดูดีกว่าครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แอตเลติโกมาดริด ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสกอร์สูงต่ำคู่นี้ทางด้านของตราหมีช่วงหลังไม่ค่อยยิงเท่าไหร่ครับไม่ค่อยจะเกินสองลูกครึ่งนะครับทางด้านของลาสพามัสช่วงนี้ฟอร์มดีครับเกมรุกหนัก สูงถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับสกอร์สูงที่สองลูกครึ่งนะครับ นัดหน้าแอตเลติโกมาดริดไปเยือนปารีสนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกลาสพามัสไปเยือนราโยไม่มีนัดกลางสัปดาห์นัดนี้ใส่เต็มที่นะครับกำแพงคู่นี้เปิดมาเป็นทางด้านของตราหมีครับสูงเกือบสองเมตรเลยทีเดียวดูจากสถิตินี้อาจจะไม่ถึงนะครับแต่โอ้โหกำแพงสูงยอดมะพร้าวเลยทีเดียวจัดทัพกันมาวันนี้ครับตราหมีจัดมาในรูปแบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับหลังแค่สามตัวเน้นบุกอยู่แล้วนะครับเกมรุกเนี่ยมีทางด้านของโซลอสนะครับเป็นหน้าเป้าอาบาเลสอยู่ทางด้านซ้ายหน้าซ้ายนะครับหน้าขวาเป็นกินส์มันนะครับ โอ้จัดตัวรุกมาสามตัวครับซิโมเน่ แกทางด้านของแดนกลางนะครับมีเดเปานะครับโกเก้แล้วก็ฟูลแบ็กอย่างทางด้านของซามูเอลลีโน่รวมถึงยอเรนเต้ด้วยนะครับลาสพามัส สี่ สาม สาม ครับตามถนัดอยู่แล้วนะครับช่วงนี้ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคัมบาน่านะครับ เอซุโก้นะครับก็โอ้โหฟอร์มดีนะครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยมีทางด้านของโมไลโลนะครับฟาบิโอซินวารวมถึงทางด้านของฟรูสเตอร์ด้วยผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดก็ตัวผู้เล่นเนี่ยมาช่วยทีมได้เพียบเลยนะครับ ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บนะครับเหลือแค่รอเช็คความฟิตเท่านั้นลาสพามัสมาเต็มทีมครับกำแพงคู่นี้อย่างที่เรียนไปครับมันสูงเหลือเกินนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้แอตเลติโกมาดริดครับน่าจะเก็บชัยชนะเก็บสามแต้มได้นะครับเจอทีมท้ายตารางแบบนี้นะครับไปกับแอตเลติโกมาดริดครับเมตรครึ่งถึงสองเมตรสกอร์สูงที่สองเมตรครึ่งนะครับจัดกันไปครับอีกหนึ่งคู่ครับทีมใหญ่ครับบาร์เซโลนาครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเอสปันยอนนะครับคู่นี้เจอกันมาหกนัดหลังบาร์ซ่าชนะไปสามเสมอสามครับเอสปันยอนยังไม่ชนะบาร์ซ่าทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอ นัดล่าสุดเจอกันนะครับบาร์ซ่าชนะได้สองประตูต่อสี่ก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านบาร์ซ่าเสมอกันนะครับ เอสปันยอนบุกมาแบ่งแต้มเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เล่นในบ้านของบาร์ซ่าสามนัดหลังเนี่ยบาร์ซ่าชนะ หนึ่งศูนย์ ไปสองนัดนะครับยิงเอสปันยอนได้นัดละลูกเท่านั้นเองน่าสนใจทีเดียวนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงกันเลยนะครับคู่นี้เนี่ยอยู่บาร์เซโลนาเหมือนกันนะครับเอสปันยอนก็อยู่บาร์เซโลนาครับเดินทางห่างกันไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้นเองในตารางคะแนนครับบาร์ซ่าอยู่อันดับหนึ่งจ่าฝูงนะครับสิบเอ็ดนัดสามสิบคะแนนไม่ต้องพะวงอะไรมากครับมาดริดตามมาไกลๆเลยหกแต้มนะครับเอสปันยอนอันดับสิบเจ็ดครับสิบเอ็ดนัดสิบคะแนนเท่านั้นเองนะครับ ผลงานของบาร์ซ่าครับหกนัดหลังแพ้แค่นัดเดียวนะครับในเกมเยือน ห้า นัดล่าสุดชนะรวดยิงไม่ต่ำกว่า สาม เมตรครับ นัดล่าสุดบุกไปชนะมาดริดในเอลกาซิโก้ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะบาเยิร์นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สี่หนึ่ง ครับ ชนะเซบีย่าเล่นในบ้านนัดล่าสุดลาลิก้าเนี่ยชนะเซบีย่าไปถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ ทางด้านของเอสปันยอนครับเล่นบอลถ้วยมานะครับชนะซานติโซไป สี่ศูนย์ ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้เซบีย่า ศูนย์สอง ครับเกมเยือนลาลิก้าล่าสุดไปเยือนบิลเบาแพ้ สี่หนึ่ง มาดูสถิติกันสักหน่อยครับโอกาสเข้าทำครับบาซ่า สองร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งครับยิงตรงกรอบแม่นยำทีเดียวครับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสเข้าทำในกรอบเขตโทษ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสูงกว่าเอสปันยอนเพียบเลยครับเอสปันยอนเพิ่งจะมีโอกาสยิง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครั้งนะครับยิงนกตกปลาซะเยอะนะครับ ตรงกรอบแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นการผ่านบอลนะครับบาซ่าแม่นยำกว่าเยอะครับ ผ่านไปแล้ว เจ็ดพัน กว่าครั้งนะครับแม่นยำสูงถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอสปันยอนเนี่ยผ่านบอลเกือบครึ่งครึ่งกับบาซ่านะครับแม่นยำเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการครองบอลบาซ่าเหนือกว่าอยู่แล้วครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอสปันยอนอยู่แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับสกอร์สูงคู่นี้บาซ่าทะลุไป สาม เมตรครึ่งเลยครับเกิน ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับทางด้านของเอสปันยอนสองลูกครึ่งก็ยังพอมีลุ้นอยู่นะครับอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คู่นี้สกอร์สูงน่าจะแฮนดิแคปสามเมตรครึ่งเกือบสี่เมตรนู่นเลยนะครับไปดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยแล้วกันนะครับบาซ่าจัดทัพกันมาวันนี้จะเปลี่ยนตัวเปลี่ยน rotation หรือไม่นะครับ จัดกันมาเนี่ย สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเกมรุกยังเป็นทางด้านของเลวานนอฟสกี้ครับใช้อัลโมนะครับมายืนเป็น playmaker ทางด้านซ้ายลาฟินยาช่วงนี้ฟอร์มฮอตเหลือเกินครับเจ้าหนูยามาอยู่ทางด้านขวาเหมือนเดิมนะครับแดนกลางมีเปรดี้นะครับยืนคู่กับทางด้านของคาซาโดนะครับเอสปันยอนครับ สี่ สี่ สอง ครับรับรอโต้อยู่แล้วครับใช้หน้าคู่พักบอลเล่นกันสองคนตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ทางด้านของบาซ่าครับลูกทีมของฮันซี่ฟลิกนะครับ ยังไม่มีของเตสเตอร์เจนนะครับผู้รักษาประตูคริสเตียนเซนยังเจ็บอยู่ฟารันโตเลสนะครับอาโรโฮ เอริกาเซียแล้วก็เบอร์นาวนะครับเจ็บกันเพียบเลยนะครับเอสปันยอนรอเช็คความฟิต ไม่กี่คนเท่านั้นเองครับวันนี้มาเต็มทัพเลยนะครับ คู่นี้กำแพงเป็นบาซ่าครับเปิดสองเมตรกว่าเลยนะครับโอ้โหแพงเหลือเกิน แล้วก็นัดกลางสัปดาห์เนี่ยบาซ่าเนี่ยยังต้องเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกนะครับแต่ก็ยังมีลุ้นที่จะลอยลำอยู่แล้วนะครับนัดหน้าเนี่ยไปเยือนเซเวนันสเวสดานะครับถือว่าไม่ได้เป็นงานยากอะไรสำหรับทางด้านของบาซ่านะครับคู่นี้ก็ยังมองบาซ่านะครับซ้อมเกมรุกเข้าใส่ทางด้านของเอสปันยอนอยู่แล้วนะครับสองเมตรมีแน่ครับลุ้นกันที่เมตรที่สามเอานะครับไปกับบาซ่าครับสองเมตรครึ่งครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของแอตติบิลบาครับเปิดบ้านรับการเยือนของรีเบติสนะครับคู่นี้เตะตีสามตรงดึกกันสักหน่อยนะครับ หกนัดหลังเจอกันคู่นี้บิลบาชนะไปสองเบติสชนะไปสามเสมอกันหนึ่งนัด การเดินทางค่อนข้างที่จะไกลนะครับเซบีย่ามาที่บิลเบาเนี่ยเจ็ดร้อยกิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับคู่นี้ในตารางอันดับใกล้กันคะแนนเท่ากันนะครับเบติสอันดับเจ็ดบิลเบาอันดับที่แปด สิบเอ็ดนัดสิบแปดคะแนนเหมือนกันแต่ทางด้านของเบติสลูกประตูได้เสียนะครับ ก็ยังดูดีกว่านะครับ มาดูผลงานกันสักหน่อยครับหกนัดหลังของเจ้าบ้านบิลเบาแพ้ไปนัดเดียวนะครับแล้วก็ชนะมาสามนัดเสมอไปสองนัดนัดล่าสุดเสมอมายอร์ก้าครับ ศูนย์ศูนย์ เล่นในบ้าน สี่นัดหลังยังไม่แพ้ใครครับชนะมาสามนัดรวดแล้วด้วยนะครับชนะสปาร์ตาปาร์คในยูโรป้าชนะเอสปันยอนชนะอักมานะครับ แล้วก็เสมอเซบีย่าทางด้านของเรอัลเบติสบ้างครับบอลถ้วยที่ผ่านมาก็เข้ารอบไปแล้วนะครับก่อนหน้านั้นชนะแอตเลติโกมาดริดได้ หนึ่งศูนย์ นะครับมีโต้มีเถียงนะครับในคอนเฟอเรนซ์ลีกเสมอโคเปนเฮเกนเกมเยือนในลาลิก้าล่าสุดครับไปเก็บสามแต้มสำคัญกับโอซาซูน่ามาได้ด้วยนะครับผลงานดีนะครับสำหรับทางด้านของเบติสในลาลิก้าเกมเยือนนัดล่าสุดช่วงหลังก็ทำฟอร์มมาดีด้วยนะครับสำหรับทางด้านของเบติสมาดูโอกาสเข้าทำกันบ้างครับบิลเบาช่วงหลังไม่ค่อยยิงเท่าไหร่มีแต่ต่อบอลนะครับจบไม่ค่อยลง โอกาสเข้าทำแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครั้งครับยิงตรงกรอบไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของเบติสสองร้อยหกสิบหกครั้งเลยนะครับเยอะกว่า เท่าตัวเลยนะครับโอกาสเข้าทำสำหรับเบติสสองร้อยหกสิบหกครั้งตรงกรอบไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรอบเขตโทษเบติสสูงกว่าด้วยนะครับความแม่นยำในการผ่านบอลเบติสดูดีกว่านะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บิลเบาอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นการครองบอลเบติสก็เหนือกว่านะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คู่นี้สกอร์สูงสองลูกครึ่งไม่ผ่านกันสักคู่นะครับไม่ผ่านกันสักทีมนะครับอยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับเบติสเท่านั้นเองนะครับลูกครึ่งก็ยังมีลุ้นอยู่คู่นี้สกอร์ต่ำสองลูกครึ่งน่ากดมากกว่านะครับ ไปดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยครับคู่นี้จัดทัพกันมาครับ แอนตี้บิลเบาครับจัดทัพมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับหน้าเป้าเป็นทางด้านของกูรูเซต้านะครับนิโก้วิลเลียมอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายเหมือนเดิม มีเซนเคสอยู่เพลย์เมเกอร์นะครับทางด้านขวาเป็นอินากี้วิลเลียมนะครับเกมในกลางรับยืนคู่เหมือนเดิมทางด้านของเรอัลเบติสครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง จัดทัพมาแบบชนเลยนะครับตัวต่อตัว mark to mark man to man นะครับเกมรุกมีทางด้านของอาวิยานะครับวิกเตอร์ลูกฟอร์นาวนะครับก็ยังอยู่กันครบนะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านครับยังไม่มีอูไนซินมอนนะครับผู้รักษาประตูตัวหลักเบติสเนี่ยเจ็บเพียบเลยครับลูกทีมของเพเลกินี่ไม่ว่าจะเป็นอิสโก้คาวาฮาวลอก้านะครับเบเลลิน รวมถึงทางด้านของโลเซลโซด้วยนะครับโอ้โหตัวหลักเจ็บเพียบครับ เบติสวันนี้พิการทีเดียวนะครับสำรองลงเกือบทั้งทีมนะครับ คู่นี้กำแพงเปิดมาเป็นทางด้านของบิลเบานะครับเปิดมาวัดใจเหมือนเดิมครับที่ครึ่งเมตร ห้าสิบ ห้าสิบ มีแพ้มีชนะไม่มีคำว่าเสมอครับสำหรับคู่นี้ยังมองที่บิลเบาครับตัวเล่นเบติสเจ็บเยอะขนาดนี้จัดไปกับทางด้านของบิลเบาที่ครึ่งเมตรครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ทั้งหมดเจ็ดคู่นะครับ ไปทบทวนกันอีกทีนึงครับคู่แรกครับสเปอร์แอสตันวิลล่าคู่นี้มองที่สิงห์พยองนะครับแอสตันวิลล่ากำแพงที่ครึ่งเมตรรองไปนะครับแมนยูเชลซีกำแพงเสมอแมนยูคู่นี้ขอเก็บไว้เป็นจานเด็ดครับพี่ท่านไหนอยากรู้ทักกันมาที่ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับหรือไม่งั้นเนี่ยทายสกอร์กันเข้ามาแคปหน้าจอส่งหลักฐานแล้วก็มาขอรับได้นะครับสำหรับจานเด็ดวันนี้นะครับรวมถึงจานชุดด้วยนะครับกันโชเซอาอิตาลีครับนาโปลีอาตาลันตายังมองที่เจ้าบ้านนาโปลีนะครับอินเตอร์มิลานเอซีเวนิสอินเตอร์มิลานงูใหญ่ทุกกำแพงนะครับ ตราหมีแอตเลติโกมาดริดกับลาสพามัสเจอท้ายตารางแบบนี้ไปกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับบาซ่าเอสปันยอนยังมองที่บาซ่าครับถึงแม้ว่ากำแพงจะสูงถึงสองเมตรครึ่งนะครับคู่สุดท้ายบิลเบากับเบติสนะครับมองที่เบทางด้านของบิลเบานะครับเบติสสถิติดีกว่าก็จริงแต่วันนี้ตัวจริงตัวผู้เล่นหลักเจ็บเพียบเลยนะครับก่อนเตะเนี่ยเดี๋ยวเช็คผู้เล่นกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับคู่นี้ไปกับบิลเบาก่อนละกันนะครับเจ็ดคู่ค่ำคืนนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับอยากรับจานเด็ดจานชุดนะครับทักกันมาได้ที่ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับมีกันให้แบบทุกวันนะครับเข้ากันต่อเนื่องครับสำหรับจานเด็ดของเหลาร้อยหลานะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ